สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉัน นางสุกัญญาสาจันทร์ ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล จังหวัดฉะเชิงเทรา จัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติก เปิดกิจกรรมการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สำหรับปีการศึกษา 2565 นี้ ดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้น ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2 ประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งหมด 8 คน มีนักเรียนชาย 2 คน นักเรียนหญิง 6 คน แยกตามประเภทความพิการหรือความต้องการจำเป็นพิเศษ มีนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา 5 คน และนักเรียนออทิสติก 3 คน ดิฉันได้รับมอบหมายให้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายทักษะทั้งหมดดังนี้ 1. ทักษะการช่วยเหลือตนเองและสุขอนามัย 2. ทักษะภาษาและการสื่อสาร 3. ทักษะสังคมและการดำรงชีวิต 4. ทักษะวิชาการ 5. ทักษะอาชีพ และ 6. ทักษะเพิ่มเติมในรายวิชาการทอผ้าซาโอริ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ดิฉันคำนึงถึงความต้องการจำเป็นของนักเรียนเป็นหลัก มีการประเมินความสามารถในการเรียนรู้ของนักเรียน เป็นพื้นฐานในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ซึ่งในนักเรียนที่ดิฉันรับผิดชอบนั้น เป็นนักเรียนที่มีการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน มีการเข้าใจที่แตกต่างกัน จึงเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนทุกคนในชั้นเรียนให้ประสบความสำเร็จในการเรียนการสอนในกิจกรรมนั้นๆ ในคลิปวิดีโอนี้ ดิฉันจะมานำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของดิฉัน ในรายทักษะภาษาและการสื่อสารสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2 ของโรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายทักษะภาษาและการสื่อสาร เรื่องการสื่อสารผ่านเรื่องกล้วยๆ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ ดิฉันได้แนวคิดมาจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเด็กก็คือต้นกล้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นผลไม้ที่อยู่รอบตัวนักเรียน มีแหล่งเรียนรู้ที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ แล้วก็มี ผลผลิตหรือสื่อที่เป็นรูปธรรมที่นักเรียนสามารถมองเห็นและจับต้องได้นะคะ และในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในผ่านเรื่องกล้วยๆนี้นะคะ ดิฉันก็ได้บูรณาการให้เข้ากับกลุ่มทักษะอื่นๆ ที่ นักเรียนจะต้องได้เรียนรู้นะคะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในทักษะนี้นะคะ ดิฉันได้กำหนดไว้ในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือ IEP นะคะสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ดิฉันได้ระบุเป้าหมายระยะยาว 1 ปี ซึ่งกำหนดไว้ว่าภายในวันที่ 31 มีนาคม 2566 นักเรียนสามารถเขียนแสดงเรื่องราวในรูปแบบต่างๆ รายงานการศึกษาค้นคว้าอย่างมีประสิทธิภาพ มีทักษะในการสื่อสาร สามารถนำ เสนอข้อมูลนะคะ ข่าวสาร ความคิดรวบยอดและความคิดเห็นเรื่องต่างๆ โดยการพูดและการเขียนได้ จากนั้น ดิฉันจึงได้มาวางแผนเป็นแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลนะคะ หรือ IIP โดยได้กำหนดจุดประสงค์เชิงพฤติกรรม คือเมื่อกำหนดให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อหาการเรียนการสอน นักเรียนสามารถรายงานผลการศึกษาค้นคว้าได้อย่างถูกต้องตามเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ แล้วก็ 2 เมื่อกำหนดให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกล้วย นักเรียนสามารถตอบคำถาม ได้และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติกิจกรรมได้ถูกต้องตามเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ แล้วก็ 3 นักเรียนมีพฤติกรรมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่กำหนดนะคะ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ดิฉันได้คำนึงถึง ศักยภาพของผู้เรียนนะคะ เป็นหลัก เพราะว่านักเรียนที่มีความแตกต่างกัน ย่อมมีการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน ผลการเรียนรู้ก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ในการวัดและการประเมินผลของเด็กในแต่ละคนของดิฉัน ดิฉันจะมีการวัดผลและประเมินผลตามเกณฑ์ที่ได้รับแตกต่างกัน เช่น เด็กที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ดิฉันจะมีการ วัดและการประเมินผลให้นักเรียนผ่านเกณฑ์ในระดับ80%นะคะสำหรับเด็กที่สามารถฝึกได้ แล้วยังต้องได้รับการกระตุ้นอยู่บ้างนะคะ ก็จะให้นักเรียน บุกกลุ่มนี้นะคะ ผ่านเกณฑ์ในระดับ 75% แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มที่ จะต้องกระตุ้นเยอะกว่าเพื่อนนิดนึงนะคะ ก็จะให้ผ่านเกณฑ์ในระดับ 70% ซึ่งในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละครั้งเนี่ยดิฉันจะต้องคำนึงถึงว่าเด็กในชั้นเรียนของดิฉันทุกคนจะต้องประสบความสำเร็จในกิจกรรมการเรียนการสอนหรือวัตถุประสงค์ที่ดิฉันตั้งไว้ทุกคน โดยดิฉันจะมีการยืดหยุ่นหรือปรับเกณฑ์ให้เหมาะสมกับความ สามารถในการเรียนรู้หรือศักยภาพของผู้เรียนในแต่ละบุคคล ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าเด็กในแต่ละคนนั้นศักยภาพของเด็กแต่ละคนแตกต่างกัน แต่ในกิจกรรม ที่ดิฉันจัดให้เด็กนั้นเป็นกิจกรรมที่นักเรียนทุกคนจะต้องเรียนรู้ในกิจกรรมเดียวกันนะคะสำหรับเทคนิคหรือกลยุทธ์ที่ดิฉันนำมาปรับใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ ดิฉันได้นำเทคนิคการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะคะ โดยการสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้นะคะ การนำสื่อการเรียนการสอนที่เป็นรูปธรรม เกมการศึกษาในการทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีทักษะการสื่อสาร การนำเสนอข้อมูลจากการสืบค้น สามารถสื่อสารได้อย่างถูกต้องและมั่นใจนะคะ นักเรียนสามารถ เชื่อมโยงความรู้ไปต่อยอดไปในรายทักษะอื่นๆได้นะคะ ผลจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน นี้นะคะ พบว่านักเรียนทุกคนให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นอย่างดีนะคะ มีความตั้งใจในกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายนะคะ ส่งผลให้นักเรียนทุกคนผ่านเกณฑ์ตามจุดประสงค์การเรียนรู้ในชั่วโมงเรียนนั้นๆนะคะ และสามารถ บูรณาการต่อยอดความคิดของตัวเองนะคะ ไปสู่ ทักษะการเรียนรู้ในทักษะอื่นต่อไปนะคะ สำหรับข้อเสนอแนะในกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ ในการจัดเตรียมสื่อและอุปกรณ์ที่เป็นสื่อเทคโนโลยีและอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็ คุณครูผู้สอนจะต้องนะคะ เตรียมให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ Wi-Fi หรือการว่าชาร์จแบตหรือโปรแกรมต่างๆที่นักเรียนของเราจะต้องใช้ในการสืบค้นนะคะ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ดิฉันในฐานะครูการศึกษาพิเศษ มีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนทุกคนของดิฉัน ประสบความสำเร็จให้มากที่สุดในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละครั้ง ประสบความสำเร็จในวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ไม่มากก็น้อย ดิฉันมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะพัฒนา นักเรียนของดิฉันให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ต่อไปค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ดิฉันขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูง ในการรับชมวิดีโอของดิฉัน ดิฉันจะพัฒนาตนเองเพื่อพัฒนาลูกๆนักเรียนของดิฉันต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ